ผู้หญิงนอนซ้ายผู้ชายนอนขวาไขข้อสงสัยทำไมต้องตำแหน่งนี้ทำไมผู้หญิงนอนซ้ายผู้ชายนอนขวาความเชื่อเรื่องการจัดตำแหน่งที่นอนสำหรับคู่รักตั้งแต่สมัยโบราณ เรื่องนี้ทำแล้วดียังไงส่งผลในเรื่องอะไรบ้างมาดูคำตอบกันเลย เคยสงสัยไหมว่าตามหลักความเชื่อและประเพณีการแต่งงานของคนไทยทำไมผู้หญิงนอนซ้ายผู้ชายนอนขวา แถมเวลาประกอบพิธีต่างๆก็มักจะให้ผู้หญิงนั่งซ้ายมือและผู้ชายนั่งขวามือเสมอ ซึ่งเรื่องนี้จะเห็นได้ว่าเป็นธรรมเนียมที่สืบทอดกันมานานแล้วตั้งแต่สมัยโบราณจวบจนถึงปัจจุบัน และทุกวันนี้ก็ยังมีความเชื่อและปฏิบัติแบบนี้กันอยู่ ซึ่งหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ความหมายที่แท้จริงว่าการจัดตำแหน่งที่นอนสำหรับคู่รักผู้หญิงนอนซ้ายผู้ชายนอนขวา นั้นทำไปเพื่ออะไรทำแล้วจะดียังไง เอาเป็นว่าเพื่อให้คลายความสงสัย วันนี้จะพาไปดูคำตอบกันค่ะ สำหรับความเชื่อเรื่องตำแหน่งผู้หญิงซ้ายผู้ชายขวามีมาตั้งแต่โบราณโดยมีการสันนิษฐานว่า สมัยก่อนผู้ชายจะนิยมห้อยดาบไว้ทางสะโพกด้านซ้าย เมื่อมีเหตุจำเป็นจะต้องใช้มือขวาชักดาบออกมาโดยเร็ว หากกระดุมเสื้อของผู้ชายอยู่ทางขวาจะทำให้ชักดาบได้สะดวกและไม่ติดขัด ส่วนผู้หญิงกระดุมจะอยู่ทางด้านซ้าย เพราะเมื่อก่อนผู้หญิงต้องเลี้ยงลูกไปด้วยทำงานบ้านไปด้วย โดยแม่จะอุ้มลูกด้วยมือซ้ายเพื่อที่มือขวาจะได้หยิบจับอะไรได้ถนัด รวมถึงใช้แกะกระดุมหรือติดกระดุมเสื้อเวลาให้นมลูกด้วย มาถึงปัจจุบันถึงแม้ยุคสมัยจะเปลี่ยนไปแต่ด้วยความเชื่อและความเคยชิน เวลาจะทำอะไรก็มักยึดหลักผู้หญิงซ้ายผู้ชายขวาอยู่เสมออย่างขนบธรรมเนียมประเพณีการแต่งงานของคนไทย เวลาประกอบพิธีก็มักจะจัดให้ผู้หญิงอยู่ทางซ้ายและผู้ชายอยู่ทางขวา รวมไปถึงการจัดตำแหน่งที่นอนของคู่สามีภรรยาก็มักจะจัดให้ผู้หญิงนอนซ้ายผู้ชายนอนขวา ด้วยเช่นเดียวกัน ทั้งนี้นอกจากจะเป็นความเชื่อที่สืบต่อกันมาแล้ว ตำแหน่งผู้หญิงซ้ายผู้ชายขวา ยังเป็นการแสดงถึงความสำคัญและการให้เกียรติอีกด้วย เนื่องจากว่าสังคมไทยมักจะให้เกียรติผู้ชายมากกว่าผู้หญิง เพราะถือว่าผู้ชายเป็นช้างเท้าหน้าและเป็นคนที่จะต้องคอยดูแลปกป้องผู้หญิง ดังนั้นการที่ผู้ชายอยู่ทางด้านขวาซึ่งเป็นด้านที่ตนเองถนัด จะทำให้สะดวกในการดูแลปกป้องหญิงที่อยู่ทางด้านซ้ายของตนเอง ดังนั้นการที่ผู้หญิงจะยกย่องให้เกียรติฝ่ายชายผู้ที่คอยดูแลและปกป้องจึงไม่ใช่เรื่องแปลก และอีกหนึ่งเหตุผลหากพูดตามหลักความเป็นจริงส่วนใหญ่แล้วการจัดตำแหน่งของห้องนอน ฝั่งขวาของเตียงนอนมักจะอยู่ใกล้ประตูมากที่สุด ดังนั้นการที่ให้ผู้ชายนอนขวาหากมีเหตุหรืออันตรายใดๆ เกิดขึ้นก็จะสามารถปกป้องและคุ้มครองภรรยาของตนได้ทันท่วงทีนั่นเอง รวมไปถึงการนอนฝั่งขวามือก็จะทำให้สามีนอนกอดภรรยาได้ถนัดมากขึ้นด้วย ทีนี้ก็ทราบเหตุผลกันไปแล้วว่าทำไมผู้หญิงนอนซ้ายผู้ชายนอนขวา ถึงอย่างนั้นคู่ไหนจะเชื่อและจะปฏิบัติตามหรือไม่ก็ได้ เพราะของอย่างนี้มันก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณ ความสะดวกความพอใจและความเชื่อของแต่ละบุคคลนั่นเอง